ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับเพื่อนๆ วันนี้มาโฆษณาขายอ้นนะครับผม ตัวเล็กๆ นะครับ รุ่น 45 วันถึง 2 เดือนนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์ได้นะครับ ส่งชื่อที่อยู่นะครับ เบอร์โทรศัพท์มาทางไลน์ได้นะครับ 0825614365 นะครับ 0825614365 นะครับเพื่อนๆ อ้นน่ารักน่ารักสวยๆ เชื่องๆ นะครับ ช่วงนี้กำลังนอนพักนะครับ เพราะว่ากลางวันนี่น้องจะนอนส่วนมากนะครับ กินอาหารกลางคืนนะครับผม เป็นสัตว์ออกกินอาหารกลางคืนนะครับ ชอบกินรากไม้นะครับผม รากไม้ไผ่ ต้นไผ่นะครับผม หรือว่าหญ้าแขมนะครับ หญ้าไม้กวาดพวกนี้นะครับ ถ้าอยู่ตามป่านะครับ ไม้รกนะครับผม ไม้ไผ่นะครับ ถ้าเอามาเลี้ยงเองนะครับผม จะให้พวกอ้อยนะครับผม เสริมด้วยหัวอาหารหมูนะครับผม แล้วก็เสริมด้วยข้าวโพดนะครับผม น้องจะตัวโตน่ารักกว่าในป่านะครับผม เพราะอาหารดีนะครับ การเลี้ยงอ้นหรือว่ายังไงอยากได้อ้นก็โทรมาสอบถามได้นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผม อยู่บ้านโพนทันกลางนะครับผม ตำบลหนองฮี อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมนะครับ เบอร์โทรหรือว่า LINE ID นะครับ 0825614365 นะครับ มีทุกรุ่นทุกไซส์นะครับผม ตั้งแต่ราคาคู่ละ 4-5 พันนะครับผม จนถึง 100,000 บาทก็มีนะครับ เลี้ยงเสริมสร้างรายได้นะครับผม เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ สร้างรายได้อย่างงามเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราลงไปนะครับผม ดูความน่ารักนะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ ครับ สวัสดีครับ มากที่ชมคลิปนะครับ บ่าวเดชนครพนม สวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ